โอ้โหเป็นยังไงครับ เห็นเป็นตัวเต็มๆเลยฮะเยอะมากนะครับ
ตัวเป็นๆเลยครับ
ครับผมนี่ตัวที่เห็นนี่เป็นพันธุ์อะไรฮะ
เป็นพันธุ์ African Night Crawler ครับ
นี่คือ African Night Crawler แต่ก็มี tiger
ครับ จะมี tiger อยู่นี้ด้วยครับ
หลงมาบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
African Night Crawler นี่จุดเด่นของมันคืออะไรฮะ
คือเขาตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็มูลที่ได้ออกมาเนี่ยก็ใหญ่ด้วยเยอะด้วยใหญ่ด้วยครับ
ครับผม ออกมาใหญ่ด้วย
ก็เลี้ยงง่ายโตเร็ว
ครับผมแต่เลี้ยงง่ายโตเร็วแล้วทำไม
ครับเลี้ยงง่ายโตเร็ว
ถึงไปเอา tiger เข้ามาฮะ
tiger ก็
แพงก็แพงตัวก็เล็ก
เรา
แต่กินเก่ง
จะกินเก่ง มูลเขาเนี่ยมีคุณค่าสูงกว่า
อ๋อเหรอฮะ
มูลค่า
มูลที่ออกมาเนี่ยมี
สูงกว่า มูลที่ออกมา
คุณค่าแล้วก็มีมูลค่าทางการตลาดมากกว่า
มูลค่า มากกว่าครับ
อ๋อ
แพงกว่า
แพงกว่า
แพงกว่าเยอะครับ
ครับผมโหแต่เท่าที่เห็นนี้นะครับมันเยอะมากนะครับแต่นี่ยังไม่เต็มพื้นที่ใช่ไหมครับ
ยังครับไอ้นี่ครับ
ไอ้รอบๆที่เป็นดูคล้ายๆดินเนี่ยจริงๆแล้วก็คือขยะ
ไอ้ ครับ ถูกต้องครับ คือขยะที่เน่าและที่เขาย่อยสลายไปแล้ว
อ่า อ๋อไอ้ขยะที่ว่าที่พูดถึงว่าเป็นขยะเนี่ยที่บอกเป็นกระดาษเป็นรังไข่เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ เนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ ที่มันเน่าและย่อยสลายแล้ว
เน่าและย่อยสลายแล้ว
ครับ ก็หน้าตามคล้ายๆดินเนี่ยครับ
มันดูเหมือนดินนะฮะ
ดูมันดินครับ ครับ
โหแล้ว
เขาก็จะกินเนี้ยกินนะใช่เขา
มันจะอยู่ในนี้เหรอฮะ มันก็ขยายพันธุ์ของมันไปเรื่อยๆในพื้นที่ไหมฮะ
จะ ใช่ครับเขา
มันจะเต็มเลยไหมฮะถ้าปล่อย
อ๋อไม่เต็มครับอันนี้
มันก็จะไม่เต็ม
เขาจะมีความหนาแน่นระดับหนึ่ง
อ๋อเขาจะหยุดของเขาเองไหมฮะ
เขา จะหยุ ดขยายพันธุ์เอง
อ๋อพอมันเริ่มแน่นแบบเริ่ม
คือตัวไหนใหญ่ๆแล้วเนี่ยเขาจะแน่นแล้วแน่นเขาก็หยุดแล้วครับ
อ่า อ่า อ๋อ
ครับ
โอ้โห
นั้นเราจะเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย
ครับผม
ด้วยปริมาณขึ้นอยู่กับปริมาณของดินที่เราเลี้ยงเนี่ย
ครับผม
ดินตัวนี้ยิ่งมาก ตัวก็ยิ่งมากตามไปด้วย
อ่า
แต่ความหนาแน่นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็จะได้ระดับหนึ่ง
มันก็จะได้ใน
ในปริ เขาจะเกลี่ยของเขาเอง
สัดส่วนที่เขาของเองอ๋อ
ครับ
ครับผมเห็นแล้วต้องบอกว่าเพียบจริงๆนะครับสำหรับหนอนไส้เดือน เยอะนะครับทีนี้เราย้อนไปดู
ครับ
ว่ากว่าที่ไอ้ที่เหมือนดินเนี่ยคืออาหารสำหรับไส้เดือนเนี่ย มันเริ่มมาอย่างยังไง
ครับ
ฮะวิธีการทำยังไง
เราต้อง สร้างที่อยู่ก่อน
ใช่นี่คือที่อยู่ของไส้เดือน
ที่อยู่เนี่ยเป็นทั้งที่อยู่และอาหารไปในตัวเลย
ครับผม เป็นในตัวเดียวกัน
ครับ
ครับผม
เราเริ่มต้นด้วยขยะครับไอ้นี่คือขยะชุมชน ไม่ว่าจะเป็นขยะในออฟฟิศของเราฮะหนังสือพิมพ์กระดาษต่างๆ
อ่า ใช่ อ่า ครับผม
หรือเป็นใบไม้ใบหญ้า
กระดาษเป็นลังนี่ก็ใช้ได้อะฮะ
ใช้ได้ครับใช้ได้หมดเลยครับกำลังเนี่ยพวกนี้มันทำมาจาก
อ่า
พืชทางนั้นนะครับ
ครับผม
มันเกิดจากขบวนการ
อืม
ผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดจากเยื่อ เยื่อของพืชทางนั้นนะฮะ
อืม
เราจะทำให้พวกนี้เน่าฮะ
ครับผมจะเน่าแต่ปล่อยให้มันเน่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันจะลำบากหน่อย ใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะต้องใช้เวลาครับ
มันใช้เวลานานหน่อย
ต้องใช้เวลาครับเราจะใช้อีกตัวหนึ่ง
มันก็เลยเป็นที่มาของไอ้กะละมังที่สองนี่
ตัวนี้เนี่ยเราต้องการให้เป็นอาหาร
อันนี้คือ
มูลสัตว์ครับ
มูลสัตว์น่า
ขี้วัวครับ
อันนี้คือเป็นอาหารเลย
เป็นอาหารตัวนี้เป็นอาหารฮะ
ครับผม
เราต้องการให้เอาตัวนี้เป็นอาหารก่อน
ครับผม
นี่คือมูลสัตว์แท้ๆเลยฮะ ไม่เหม็นฮะ
อ๋อ ไม่เหม็นนะฮะขี้วัวฮะ
ขี้วัวแห้งหรือปุ๋ยคอกนั่นเองอะครับ
ครับผม
ครับเราใช้สองอย่าง
เอามาผสมกัน
เอามาผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากัน
สัดส่วนฮะสัดส่วน
สัดส่วนเราใช้ 50-50 เลยครับ
อ๋อเท่ากันเลย
โดยใช้ปริมาณ1:1เลยครับโดยปริมาณเนี่ย
1 ต่อ 1 ครับผม
แล้วทำการหมัก
หมัก
ใช้เวลาหมัก
ก็ใส่น้ำใช้ความชื้นฉีดน้ำลงไป
ฉีดน้ำฮะ ฉีดน้ำลงไปเนี่ยครับ
ครับผม
ให้ชุ่มฮะให้ชุ่มชื้นให้แฉะเลยนะครับ
ครับผม
ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้ามีสารเคมีหรือมีน้ำหมึกอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องห่วงครับน้ำจะช่วยไปชะล้างเอาคราบเอาสารเคมีต่างๆที่มันอยู่ในเนี้ยหรือจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือจะเป็นอะไรต่างๆที่อยู่ในพืชผักของเราเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
1 เดือนเนี่ยจะทำให้ไปหมดแล้วฮะ
มันไปหมด พ
สุดท้าย
อผ่าน1 เดือน
ครับเราก็จะได้
หน้าตามันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ฮะเป็น
หน้าตาออกไปตัวนี้ฮะ
อันกะละมังที่3ฮะ
เราเรียกว่าที่อยู่
เป็นที่อยู่แล้ว
แล้วฮะ
ก็คืออันเดียวกับอันนี้
ตัวนี้แหละครับตัวเดียวกันนะครับ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ยังไม่มีตัวไส้เดือน
ยังไม่ได้เอาไส้เดือนใส่
ยังไม่เอาไส้เดือนใส่
แล้วไส้เดือนเราต้องไป ดึงมาจาก ที่อื่นไหมฮะ
เวลาเราจะใส่เราต้องเอาไปทั้งอย่างนี้เลยฮะ
โยนลงไปเลย
ไม่ต้องโยนครับค่อยๆวาง
อ๋อ
วาง เบาๆวางเอาไปวางไว้
โอ้แล้วจับขึ้นมาแบบนี้มันไม่ตายอะฮะ
อาจจะเจ็
มันบอบบางไหมฮะ
บบ้างฮะ
มันเจ็บอะฮะ
เขาไม่บอกหรอกครับแต่เรารู้ว่าเขาน่าจะเจ็บ
เขาน่าจะเจ็บ
แต่พยายามใช้อุปกรณ์นะฮะ
ครับผม
พยายามใช้อุปกรณ์ใช้ช้อนตัก อย่าพยายามอย่าใช้มือเราเพราะมือเราเนี่ยอุณหภูมิ37เนี่ยองศาเซลเซียสมันร้อน
ครับผม ร้อนสำหรับเขา
สำหรับเขาเวลาเราไปจับเขาเนี่ยโดนฝ่ามือเราก็จะช็อกเห็นไหมฮะก็จะนิ่ง
เขาจะนิ่ง
เราพยายามเลี่ยงฮะ อย่าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปจับ
อ๋อ
ให้ใช้อุปกรณ์อาจจะ
ถ้างั้นก่อนจะจับเอามือไปแช่น้ำแข็ง
แช่น้ำก็ได้น้ำธรรมดา <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ
ก็เย็นลงนิดนึง
เราแค่จับอย่างนี้มือ เร็วๆทำเร็วๆทำไวๆอย่าไปจับมันนาน
อ๋อ ครับผม
จับเร็วๆไวๆแล้วก็เอาไปใส่ในที่อยู่ใหม่ของเขา
ครับผมแล้วก็ต้องฉีดน้ำให้หน่อยให้ชื้นๆ
ให้ความชื้นครับ
อ๋อ แล้วพออย่างที่บอกครับให้มันกินไปเลย3 เดือน
ค่อยๆให้เขากินเขาจะกินไปเรื่อยๆ
เขาปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไปฮะ
เขากินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆขยายพันธุ์ด้วยตัวเอง
เขากินไปเรื่อยๆจะออกลูกออกหลานไป กินด้วยขยายพันธุ์ด้วย
จนจำกัดในพื้นที่ของตัวเองแน่นพอละ
ใช้เวลาประมาณสัก3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน
หน้าตาของมูล
ก็จะเป็นแบบนี้
ไส้เดือน ก็เป็นอันที่4นี่ฮะ
นี่อันนี้ฮะก็จะร่วนๆฮะเห็นไหมฮะ
นี่ฮะ ล้วนเลยฮะ
ร่วนเลยฮะ เป็นเม็ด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 นะฮะเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยนี่คือมูลไส้เดือนแท้ๆเลยครับ
เป็นเม็ดเลย เออ
ที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยได้เลยครับ
อืม ใช้เป็นปุ๋ยได้เลย
เป็นปุ๋ยเย็นได้เลยครับเราเรียกว่าปุ๋ยเย็นครับ
อ่า นี่เป็นปุ๋ยเย็นละ
เป็นปุ๋ยเย็น
แต่ว่าไอ้แล้วทำไงมันถึงมาออกมาเป็นน้ำสกัดมูลไส้เดือนดินฮะ
ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเราจะเอาตัวนี้ไปสกัดไปละลายน้ำละลายน้ำไปให้น้ำมันชะล้าง
เอาไปละลายน้ำอะฮะ ครับ
เอาแร่ธาตุที่อยู่ในนี้ออกมา
อ่า
ถึงจะได้น้ำออกมา
เอาแล้วแร่ธาตุที่มันหลุดออกไปตามน้ำแล้วที่ในดินนี่
ก็เป็นกากแล้ว
คุณค่าของมันก็น้อยต่ำลง
น้อยลงแล้วครับ เราเอาไปปลูกต้นไม้
อันนี้เอาไปปลูกต้นไม้
เอาไปปลูกต้นไม้ได้เอาไปเป็นดินปลูกต้นไม้ได้
อ่า ครับผม
ซึ่ง
อ๋อ
น้ำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแร่ธาตุมันจะไปอยู่กับน้ำแล้ว
ครับผม
แต่ว่ามันก็ยังมีแร่ธาตุที่หลงเหลืออยู่
อ่า
แล้วเอาไปเป็นส่วนผสมของดินปลูก
ครับผม
อาจจะ
มันก็จะร่วน
มันจะร่วน
อ่า
มันจะทำให้ก็มีจุลินทรีย์มีแร่ธาตุอยู่บ้าง
ครับผมอ๋อพอสกัดแบบเย็นอย่างที่ว่า
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะมีน้ำออกมาส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
น้ำก็เอาไปให้อาหาร กับต้น
ให้ทั้งใบฮะทั้งใบ
พืช ให้ทางใบก็ได้
แล้วก็ได้ข้างล่างก็ได้
ให้ทางรากก็ได้
รากก็ได้
ให้ทางใบก็ได้เหมือนกันไอ้นี่ก็ไปใช้เป็นส่วนผสมของดิน
ให้ทั้งใบก็ได้ใช่ครับ เอาไปปลูกต้นไม้ได้
เอาไปปลูกได้เลยอะฮะ
ครับไม่ต้องทิ้งเลยไม่มีของเหลือทิ้งเลย
อ๋อไม่ต้องทิ้งเลยฮะ
ตั้งแต่ขยะ ลงไปเราไม่มีอะไรต้องทิ้งเลยใช้ประโยชน์ได้หมดครับ
อ่า อ๋อใช้ประโยชน์แล้วมันจากตรงนั้นก็ แปลออกมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นการช่วย ดูแลโลก
ช่วยลดขยะได้มาก
ลดขยะได้เยอะมาก
นำขยะด้วยตัวไส้เดือนตัวนี้แหละครับ
ใช่
ตัวไส้เดือนตัวนี้
แล้วตอนนี้แบบที่ทำอย่างที่คุณธีทัศน์ทำอยู่เนี่ยมีเยอะไหมฮะ
ครับ ก็มีพอสมควรครับ
อ่า
เรา
คนที่มาเรียนรู้ เยอะขนาดไหนฮะ
คือคนที่มาเรียนรู้เนี่ย นอกจากที่เราแล้วเนี่ยก็จะมีหน่วยงานของรัฐ
ครับผม เออ
และอื่นๆอีกมากมายครับ
ครับผม
เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผู้ที่เปิดเป็นศูนย์อบรม
ครับผม
ปัจจุบันเราเปิดเป็นศูนย์อบรม
อ่า
ก็จะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆมารับความรู้ตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ครับผม รับความรู้ไปเนี่ยพอไปทำออกมาเป็นปุ๋ยทำออกมาเป็นน้ำไส้เดือนเนี่ย
ครับ
มันสามารถมีมูลค่าทางการตลาดมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยเพื่อลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยก่อน
เป็นเหมือนทำปุ๋ยให้ตัวเอง
ทำปุ๋ยให้ตัวเองใช้ก่อน
อ่า
จึงเหมาะสำหรับเกษตรกรเจ้าของสวนเนี่ยเจ้าของธุรกิจ
อ่า ครับผม
หรือแม้กระทั่งเจ้าของกิจการเช่นเจ้าของโรงแรม
ครับผม
ขยะเยอะมากครับ
อืม
อันนี้ไอ้ส่วนขยะเนี่ยยังอันนี้ ขยะที่เราทำที่อยู่นะฮะ
ครับ
เรายังมีขยะอีกส่วนหนึ่ง คือเป็นอาหาร
อืม
ในระหว่างการเลี้ยง3 เดือนเนี่ยเราสามารถนำอาหารที่ได้จากที่เรากินเราเรียกว่าอาหารในห้องครัวเราอะ
ครับผม ของเหลือ
ของเหลือที่เรากิน
เผ็ดๆก็ใส่ได้ฮะ
ไม่ได้ฮะต้องจืดๆหน่อย
อ๋อต้องแบบจืดๆหน่อย
ทุกเศษเนื้อเศษผักที่เรา
อ่า
ตัดทิ้งแล้วเนี่ย
ครับ
สามารถนำมาให้ไส้เดือนกินได้ตรงๆ
อ๋อ
แต่เราให้แบบไม่มากเท่าไหร่
พวกเศษผลไม้เศษอะไรก็โยนลงไปได้เลย
ครับ โยนไปได้เลยครับ
มันก็จัดการให้เราเรียบร้อย
ครับไปให้ในปริมาณที่พอสมควร
ครับผม
เขาก็ตัวเขาก็จะค่อยเน่าไปไส้เดือนก็จะค่อยๆย่อยสลายกินไปเรื่อยๆ
อ่า ครับผมโห ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับไปนั่งที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยเรามาพูดถึงการตลาดดูนะครับว่าตอนนี้ เขานิยมทำกันขนาดไหนแล้วก็สร้างปุ๋ยช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหนนะครับครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาติดตามรายการในช่วงสุดท้ายครับ
ครับ